นะคะ จะมาทำน้ำสุขภาพนะคะ จะเป็นน้ำโซดานะคะเสาวรสแล้วก็ใส่ น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นครีมโซดานะคะ grape seed ของกาละแม วิธีทำก็จะมีเสาวรส2ลูกนะคะ2ลูก35แคลอรี่นะคะ แล้วก็โซดา0แคลอรี่ แล้วก็ ให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ เป็นหญ้าหวาน น้ำเขียวหญ้าหวานนะคะ0แคลอรี่ใช้ 10 ml นะคะ วิธีทำมาดูกันเลยค่ะ เราจะเปิด หอมมาก เป็นกลิ่นครีมโซดา0แคลอรี่นะคะ ใช้หญ้าหวานเป็นส่วนประกอบหลัก แล้วก็ เบาหวานทานได้นะคะ ไม่มีน้ำตาล ใส่แค่ 10 ml พอ 10 ml ก็แบบเข้มข้นแล้ว ใช้แค่ 10 ml นะคะ แบบวิธีทำก็ง่ายมากเลย ไม่มีอะไรมากเลย เราก็เอาเสาวรสนะคะ เตรียมแก้วมา1ใบ เอาเสาวรสมาเทนะคะ แต่จริงๆเสาวรสมันก็หวานอยู่แล้วนะคะ ใส่ไป ใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นน้ำหวานไป แล้วเราก็ใส่โซดาให้เต็มนะคะ แก้วนี้เพียงแบบ36แคลอรี่เท่านั้น ถ้าใครแบบชอบหวานน้อยก็ใส่แค่ 5 ml พอ นี่ก็จะเป็นน้ำเขียวครีมโซดานะคะ เสาวรสมาค่ะ ลองทำดูนะคะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ กลิ่นหอมครีมโซดามากแบบ0แคลอรี่ อร่อยมากจริงอ่ะ อร่อยแบบไม่ผิดนะคะ หญ้าหวานแท้ๆเลย